เที่ยวทะเลยังไงไม่ให้ตัวดำมีฝ้าขึ้น แล้วก็มีริ้วรอยตามมาแล้ว เพราะผมเชื่อว่าช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์ที่เพื่อนๆน่าจะกำลังไปเที่ยวแน่เลยนะผมจะให้เคล็ดลับง่ายๆนะครับข้อแรกสำคัญที่สุดไม่ใช่ครีม ไม่ใช่วิตามิน ไม่ใช่อะไรทั้งนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า physical protection นะครับ PHYSICAL physical ก็ protection นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือของพวกนี้พวกหมวกเนี่ยมันกันแสง UV ได้ดีมากนะ ประมาณเกิน 95% เลย ถ้าเราซื้อหมวกปีกมานะครับ แล้วก็ความกว้างของปีกเนี่ยมันเกิน 3 นิ้วเนี่ย โอ้โห มันจะกันแดดที่จะส่องมาที่หน้าเราได้อย่างดีเลย ถ้าเราซื้อร่มให้ซื้อร่มอันใหญ่หน่อยนะครับ ที่เราพอจะถือได้ แล้วแนะนำเป็นร่มสีเข้ม ยิ่งร่มสีเข้มก็จะยิ่งดูดแสงไม่ให้แสงมันทะลุนะครับผ่านร่มเนี่ยเข้ามาหาตัวเราได้ดีนะครับ เสื้อคลุมอาจจะไม่ต้องเป็นเสื้อหนังแบบนี้ก็ได้ เป็นเสื้อบางๆแต่สีเข้มนะครับ ก็จะสามารถช่วยทำให้แสง UV มันไม่กระทบดังนั้น เราจะได้ไม่เป็นกระแขนไม่ดำนะเวลาไปเที่ยวนะอย่างมากอ่ะเราจะดำได้ในกรณีที่เราเนี่ยไปยืนตากแดดเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็ครับไม่มีช่วงพักช่วงผ่อนเลยเล่นกันที 2-3 ชั่วโมง อันนั้นก็อาจจะดำได้นะครับอ่ะข้อที่2นะครับลองลงมา หลายคนบอกว่าอ้าวแล้วถ้าแสงมันทะลุจากเสื้อลงมาล่ะทะลุจากหมวกลงมา แล้วมีอะไรกันได้บ้างอันที่2คือครีมกันแดดครีมกันแดดวิธีการง่ายๆให้เลือกเป็น broad spectrum ก็คือกันได้ทั้ง UVA และ UVB UVA ถ้าโดนเยอะๆหลังมือจะเหี่ยว โดนหน้าเยอะๆหน้าจะเหี่ยวไปริ้วรอย UVB โดนหน้าหน้าเป็นฝ้าหน้าเป็นกระ ถ้า UVB โดนแขนแขนจะดำโอ้โหบางคนนะใส่ชุดว่ายน้ำนี่เป็นรอยชุดว่ายน้ำกันทันทีเลยนะวิธีการก็คือการที่เราจะใช้กันแดดให้ทรงประสิทธิภาพที่สุดคือทาให้ได้ปริมาณด้วยกันแดดที่เราทาเนี่ยให้ลองสังเกตแบบนี้1เหรียญ10นะครับให้บีบกันแดดมาปุ๊บให้เท่ากับเหรียญ10 1เหรียญ10หรือปริมาณเท่ากับ1ช้อนชาเนี่ยถ้าใครไปลองเทียบนะถ้าเราทาเนี่ย1หน้าเนี่ยให้ทาปุ๊บไปบางคนบอกว่าเหรียญ10เยอะไปผมบอกให้ทา1รอบสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะมี chemical sunscreen นะครับก็คือเป็น กันแดดที่เป็นตัวเคมีเนี่ยมันจะซึมเข้าไปในผิวส่วนหนึ่งแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะเอาส่วนที่เหลือเนี่ยมาทาได้ไม่ต้องกลัว1เหรียญ10เนี่ยนะครับหรือ1ช้อนชาเนี่ยทาบนหน้ากับหูกับคอได้แน่นอนนะครับไม่เหลือหรอกนะครับแขนข้างหนึ่ง1ช้อนชาหรือว่าเหรียญ10แขนอีกข้างหนึ่งก็เหรียญ10แต่ตัวเนี่ยต้องเหรียญ10 2เหรียญเลยนะครับส่วนขาเนี่ยข้างละเหรียญ10 1เหรียญนะครับดังนั้นในปริมาณเหรียญ10เนี่ยจำเป็นมากเลยเพราะว่าถ้าเราทาน้อยเกินไปมันจะมีประสิทธิภาพไม่เพียงพอต่อการกันแสง UV ทั้ง UVA และ UVB ข้อที่3ก็คือถ้าเราลงน้ำต้องเปลี่ยนกันแดดเป็นแบบ water resistant จะสามารถกันน้ำได้ประมาณ40 นาทีแต่ คำว่า 40 นาทีไม่ได้หมายความว่าเอ้ย 40 ปุ๊บเป๊ะไม่ ผมแนะนำแบบนี้ ลงน้ำครึ่งชั่วโมงให้ทาเลยแค่ 30 นาทีเนี่ยให้ทาซ้ำเลย ถ้ารอ 40 นาทีเดี๋ยวมันหมดฤทธิ์ก่อน ข้อที่ 4 คือหลีกเลี่ยงแสงแดดช่วง 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น ช่วง 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นในความคิดเห็นส่วนตัวผม UV ค่อนข้างแรง UVA แรงก็เดี๋ยวหน้าแก่ UVB แรงเดี๋ยวก็หน้าดำเป็นฝ้ากระข้อที่ 5 คือกลับจากทะเลอย่าลืมปรนนิบัติผิวเรื่องนี้สำคัญนะสิ่งหนึ่งที่ผมทำเลยก็คือเวลาเราไปทะเลอย่างไรเราก็ต้องโดนแดดเนาะโอ้โหถ้าเราไปทะเลไม่โดนแดดมันก็ดูแปลกนะเวลาไปทะเลเสร็จปุ๊บกลับมาเนี่ยผมจะกลัวมากเลย กลัวแขนเนี่ยดำกลัวหน้าดำดังนั้นสิ่งที่ผมทำก็คือมาปุ๊บผมจะนั่งห้องแอร์สักพักหนึ่งสักครึ่งถึง1ชั่วโมงพักให้ร่างกายปรับอุณหภูมิก่อนลำดับถัดมาปุ๊บผมจะเข้าไปอาบน้ำเวลาอาบน้ำเนี่ยผมจะเลือกผลิตภัณฑ์บางอย่างที่มีคุณสมบัติบางอย่างนะครับที่ช่วยในการฟื้นฟูผิวนะครับจากแสงแดดได้อย่างเช่น พวก Rock Rose นะครับมันจะใส่ไว้ใน Premium Shower Gel ถ้าใครอยากดูก็พิมพ์คำว่าผิวแห้งก็ได้มันเป็นผลิตภัณฑ์สกัดอย่างหนึ่งนะครับที่มักจะใส่ไว้ในผลิตภัณฑ์ที่เมืองนอกหลาย ๆ ยี่ห้อเลย เพื่อช่วยในการนะครับไม่ให้แสง UV มาทำให้เกิดรอยเหี่ยวย่นหรือเกิดฝ้ากระที่ผิวได้ง่ายนะครับก็อาบน้ำด้วยเนี่ย Premium Shower Gel เสร็จปุ๊บออกมาปุ๊บผมจะทาครีมหนาๆเลยเพราะว่าผิวเนี่ยมันเกิดการอักเสบมันต้องการมอยเจอไรเซอร์นะครับก็ทาไปเลยนะครับหลังมือกลัวเหี่ยวก็ทาพวก Premium Hand Cream นะแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยบางคนบอกว่าจำเป็นต้องกินวิตามินกันแดดไหมกินก็ได้เป็นตัวเสริมแต่ไม่ใช่ตัวสำคัญที่สุดนะครับแต่เป็นตัวเสริมได้อย่างเช่นวิตามินซีที่ผมกินอยู่นะถ้าช่วงไหนนะไปทะเลนะจะกินวิตามินซีจากนูซีบีนะกินเช้าเม็ดกลางวันเม็ดเย็นเม็ดเลยนะครับถ้าเข้าไปในร้านสะดวกซื้อนะครับผมจะหยิบแอลมอนด์มาถุงหนึ่งประมาณ 50-100 กรัม กินเพื่อเอาวิตามิน E เนี่ยเข้ามาต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับบางทีอาจจะไปซื้ออาหารเสริมยี่ห้อหนึ่งที่มีพวก astaxanthin พวกนี้สกัดจากสาหร่ายสีแดงก็ช่วยเป็นวิตามินกันแดดได้ หรือบางคนอาจจะชอบเป็นน้ำมะเขือเทศก็จะมีพวกสารที่ชื่อว่าไลโคปีน แบบนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นใครอยากดูตัว Premium Shower Gel นะครับ Premium Hand Cream แบบนี้ก็พิมพ์คำว่าผิวแห้งก็ไปลองศึกษาดูว่าเนี่ยคำว่า Rock Rose เขียนแบบนี้แล้วมียี่ห้อไหนบ้างนะครับ ก็ไปหา search ใน Google ดูว่ายี่ห้อไหนใช้ Rock Rose บ้างแบบนี้เป็นต้นดังนั้น รักทุกคนนะครับ ใครไปเที่ยวทะเลขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขนะครับ แล้วกลับมาระวังฝ้ากระหน้าดำนะครับ ที่จะตามมาด้วยรักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ